โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา สอนแต่งรูปนะครับ มาอันดับแรกคุณเอารูปที่คุณถ่ายในเกมมานะ คุณเปิดมาเลยนะสมมุติคุณเลือกรูป ตัวนี้แล้วกันนะครับ เลือกเข้ามานะครับ อันดับแรกนะ ให้คุณไปที่กดคำว่าปรับนะครับ แล้วก็การเปิดรับแสงนะครับ เพิ่มไปสักประมาณ 10 นะครับ ความเปียกต่างนั้นให้ปรับลงนะไม่ให้ปรับขึ้นดิ ปรับขึ้นสัก 20 นะครับ อัตโนมัตินี่ไม่ต้องปรับนะ โอเค แล้วก็โทนนะ โทนนี่ปรับขึ้นสุดเลยนะครับ นี่ข้างบนนะ ขึ้นสุดเลย ต่อไปเป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศไปที่ 20 นะ แป๊บหนึ่ง ความเปียกต่างเนี่ยต้องให้มืดนิดนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ปรับตัวนี้ขึ้นเป็น 20 ไม่ต้องทำตามก็ได้นะ ให้คุณปรับ ตามใจชอบเลย อันนี้ผมมาแนะนำแอปแต่งรูปดีๆเฉยๆนะครับ นะต่อไปนะครับ คุณอยากให้มันมืดมืดมืดก็ได้นะ เนี่ย อย่างเงี้ย ให้มัน ขอบมืดอะประมาณนั้น แต่ผมไม่เอานะครับ มันจะไม่สวยนะ โอเคนะครับ แล้วก็กดคำว่าลดเสียงกำลังลดเสียงนะครับ ปรับมันเต็ม 100 เลยนะครับ โอเค แค่นี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็กดเซฟไปเลยนะ กดเซฟ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ คุณ ได้แล้วนะ ให้ไปที่เครื่องมือนะครับ แต่งรูปเสร็จแล้วก็มาที่เครื่องมือนะ แล้วก็ปรับปรุงคุณภาพนะครับ มันจะทำให้ภาพเราชัดขึ้นนะ โอเค แล้วก็รอให้มันโหลดนะ มันจะมีโฆษณานะครับ เยี่ยม ใช้ฟรีนะครับ แอปเนี้ย ไม่ต้องเสียตังค์ แนะนำเลยนะ มือกดไม่โดนว่ะ มันติดไอ้ตรงอัดวิดีโอผมอะ สวยละ โอเค ข้ามได้ละ คลิปนี้ก็เรียวๆเหมือนเดิมครับ ไม่ตัดละแค่นั้นแหละ ก็นี่คุณจะได้ให้มันจะภาพมันจะชัดขึ้นมาเลยนะคนดู นี่เนี่ยคุณดูครับ ดูดิ ลองไปทำกันดูนะ อีกแอปหนึ่งนะครับ เป็นแอป เฟกแอปนะ แต่ผมยังไม่ได้สอน ผมสอนอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ถ่ายรูปมาแล้วนะ ในมือถือแล้วภาพมันแตกนะครับ มันจะมีภาพแตกๆนิดนึงอะบริเวณพวกประมาณพวกตรงแขนพวกอะไรเนี้ยใช่ไหมมันจะมีรอยแตกๆอ่ะ นะ คุณก็เข้ามาแอปนี้ทำให้ภาพมันคมชัดได้นะครับผม แนะนำเลยนะสำหรับใครที่เปิดร้านถ่ายรูปอยู่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมได้มาสอนอย่างอื่นด้วยนะ พอดีว่าผมเพิ่งได้อีเมลเดิมกลับมานะครับ ผมก็ลงคลิปทันทีเลยนะครับ โอเค ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ